เฮ้ย ที่นี่มาที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย creeper ตัวยืดบรรลัยกัน ไม่ได้แดกกูหรอก ระเบิดตัวไปเลยฮะ เอาล่ะกิน anvil แป๊บ ร่างกายเป็น anvil enchant ดินเลย เนี่ยความคมกริบนี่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 เออซอมบี้อะไรอะไรอะไร เหยียบไปเลยคมกริบบอกเลยดินพี่เนี่ย ปลูกเนื้อซอมบี้เลย ทำอะไรกับมันดีวะ ตัดออกเลยนี่นี่ นี่เอามาเลยต่อที่หัวต่อที่ตัวด้านหน้าด้านหลังไอ้หมุนเลย <laughs> หมุนติ้ว โอ้ย ไอ้มันกำแพงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอัดยาทั้งหมดที่เรามีโดบยา พุ่งชนยกออกเลยป่าทิ้งเลย อย่ามาขวางกันโอ้ยไปเลย กูชนเอ้ยกูเลยตบความหมดอ่ะกูตบความหมดอ่ะกูตบความหมดอ่ะกูตบความหมดอ่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโกเลมโกเลมมันลุมล้างเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเดินมันเดินมันเดินเฮ้ยมันเดินมามันเดินมาว้า